ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ อุ้ยแดดฮ้อนพี่น้องครับ หลังจากฝนหยุดตกไป เจ็ดแปดแปดมื้อแล้วครับ แดดจ้าครับบ่เอางัวมาเข้าห่มกะบ่ได้ครับสงสารเพิ่นนะครับ ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่า สถานที่ก็แคบลงนะครับก็เลย เอาผูกไว้ห่มแบบนี้แหละครับให้เพิ่นได้นอนนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนเพิ่นก็บ่ได้นอนพี่น้องยุงหลายนะครับยุงหลาย นะครับบรรยากาศแดดๆนะครับ นี่ก็เป็นว่าที่ผมได้ จับแยก แยกลูกไปครับเพิ่นก็ได้ผสมแล้วครับ บรรยากาศเลยพี่น้อง นี่ครับ ชมเลยครับ นี่ นี่ก็คู่หนึ่ง ที่ผมแยกออกมาครับนี่ ออกมานอนห่มนี่ก็เป็นห่มที่ผมได้ ขยายขอกออกมาไหมพี่น้องนี่ขยายขอกมากกับยุห่มพอดี นั่นแหละครับลูกของเพิ่นอยู่ไกลๆครับพี่น้อง ลูกของตัวแดงครับ นอนอยู่ตัวเดียวครับบ่ค่อยเข้าหมู่ นี่ครับ บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา เพิ่นก็อยู่ตัวแล้วครับแยกมานะครับ ขังไว้ก่อน ในช่วง บ้านเขาบ้านน้ำดำให้ดำหน้าครับบ่ มีขอกขังเพราะว่าลง ให้เขาเฮาเหรอครับนี่ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคน ฮักงัวหัวใจเกษตรครับ คือมันอากาศร้อนห่ม นั่นก็คว้างกันนอนล่ะพี่น้องครับนอน นะครับพอผมได้เอา ขึ้นมาจากแปลง แปลงปล่อยพี่น้องแปลงปล่อย ผมได้เอา ปล่อยลงช่วงเช้านะครับผมให้กินเครื่องมือเลยครับ ให้งัวกินหญ้าอยู่เครื่องมือนะครับถ้า ให้กินตลอดบ่ได้ครับหญ้ากับเพิ่นก็สิ ว่าง่ายคือหญ้าสิเบิดเร็ว นะครับ เอาขึ้นมาเพิ่นก็ได้นอนอยู่แบบนั้นครับ บรรยากาศเลยพี่น้อง นอนห่ม เอาขึ้นมาจากแปลงปล่อยนั่นแหละครับนอนเบิดแล้วครับ นี่ครับ อยู่แบบนี้นะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเพิ่นบ่ได้นอนเลยพี่น้องครับเพิ่นบ่ได้นอนเพิ่นก็เลยต้องนอนตอนกลางวันแบบนี้ครับ นอนแล้วเพิ่นก็อ้วนว่าอ้วนนี่พี่น้องถ้าเพิ่นได้นอนห่ม ครับผมปล่อยลงแปลงนะครับ แปลงด้านล่างนะครับแปลงหญ้าแปลงโกลา กินกันมากก็หลายมื้อแล้วครับ ผมปล่อยลงช่วงฝนหยุดตกแล้วครับ นี่ผมก็สิได้เอาฟางลงไว้เด้อพี่น้อง เอาฟางมาใส่ล่างไว้ครับให้เพิ่นได้กิน ครับช่วงบ่ายไปหาแลง คือผมไม่ได้ตัดหญ้าให้อีกนะครับให้กินช่วงเดียวครับปล่อยลงแล้วแล้วเลยนะครับ การเตรียมความพร้อมไว้ เดี๋ยวมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับ ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตร ใส่ขังเพิ่นไว้ตลอดก็บ่ได้ครับ บ่ได้ แต่ผมตั้งใจไว้ว่าช่วง นี้ครับผมก็สิถ้าฝนเข้ามาผมก็จะขังเลยนะครับขังเลยสิตัดหญ้ากินอย่างเดียว นะครับเสาแรงเสาแรงคือเก่าแต่ช่วงนี้ฝนหยุดตกนะครับหญ้าเพิ่นก็หลาย ผมก็อยากให้เพิ่นได้ลงไปก่อนนะครับก่อนสิขังอีกรอบนึง ผมต้องไปตัดหญ้าไว้จะลาบหญ้าน้ำออกให้เบิดเลยครับ หญ้าดอกแหล่ไว้จะลาบต้นน้ำน้ำนะครับหลายนะครับ ถ้าเป็นแปลงปล่อยต้องทำใจพร้อมครับ ต้องทำใจน้ำนี่ครับ บรรยากาศฝากพี่น้องเขา เป็น เรียกว่าสายต้นน้ำสายพัฒนาแหละครับ นี่ครับขยายมาบ่ว่าสายสวยงามบ่ว่าสายเนื้อนะครับ ต้องเอามันเอามาผสมมาพัฒนา ปรับใส่ในข้อของเจ้าของนะครับ การฝากพี่น้องเฮา ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข่ก็อย่าได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ตุบาทยางเด้อพี่น้องครับพรได้ดี พรได้เลือดดลบันดาลให้ท่านผู้รับชมสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ